สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการติ่งเล่าเรื่องกับผมนัทเองครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนถกเถียงกันมาตลอด กับหัวข้อ สิบ อันดับดาราเกาหลีที่สวยที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า list นี้เป็น list ที่อิงจากข้อมูลหลายแหล่ง ทั้งโพลสำรวจ ความนิยม และกระแสในโลกออนไลน์ของเกาหลีใต้เองนะครับ ไม่ใช่ความเห็นของ เอ ไอ แน่นอน เป็นความรู้สึกของคนดูหนังดูละครคนหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วที่สำคัญคือความสวยเนี่ยมันเป็นเรื่องของรสนิยมเนอะ บางคนชอบแนวนี้ บางคนชอบแนวนั้น list นี้อาจจะมีคนที่คุณชอบ หรือไม่มีก็ได้ ก็ฟังกันขำๆ สนุกๆ อย่าเพิ่งปาไมค์ใส่ผมนะ <laughs> เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับอันดับที่ สิบ อันดับที่ สิบ ไอ ยู หรือ อี จี อึนครับ เปิดมาที่อันดับ สิบ กับน้องสาวแห่งชาติของเรา ไอ ยู หรือ อี จี อึนครับ ใครบอกว่า ไอ ยู สวยแบบพิมพ์นิยม ไม่ใช่เลยครับ ไอ ยู มีความสวยแบบธรรมชาติ สวยแบบน่ารักจับใจ สวยแบบที่ผู้ชายเกาหลีเห็นแล้วอยากปกป้อง เธอมักจะติดโพลเรื่องความสวยธรรมชาติมาตลอด ด้วยใบหน้าที่มีเอกลักษณ์ ดวงตากลมโต และรอยยิ้มที่สดใส แถมความสามารถด้านการร้องเพลงและการแสดงก็ล้นเหลืออีก ทำให้เธอเป็นที่รักของคนทั้งประเทศ ความสวยของเธอคือความสวยที่เข้าถึงง่าย ไม่ได้ดูเป็นนางฟ้าที่จับต้องไม่ได้ แต่เป็นนางฟ้าที่ลงมาเดินดินแล้วน่ารักสุดๆไปเลย ถ้าความสวยคือความอบอุ่น ไอ ยู คือคำตอบนั้น เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยสะดุดตาในวินาทีแรก แต่เป็นคนที่ยิ่งมอง ยิ่งละสายตาไม่ได้ เด็กผู้หญิงที่เคยยากจน เคยถูกปฏิเสธจากค่ายเพลงไม่รู้กี่ครั้ง เติบโตมาเป็นศิลปินแห่งชาติ ไอ ยู สวยเพราะแววตาที่สื่อ รอยยิ้มที่ไม่เสแสง และหัวใจที่อ่อนโยนกับโลกใบนี้ อันดับที่ เก้า คิมยูจอง ขยับมาที่อันดับ เก้า คิมยูจอง นางเอกสาวที่โตมากับจอทีวีของเราจริงๆ เห็นตั้งแต่เล่นเป็นเด็กตัวเล็กๆ ตอนนี้โตเป็นสาวสะพรั่งแล้ว ยูจองมีความสวยที่ผสมผสานระหว่างความน่ารักสดใสแบบวัยรุ่น กับความสง่างามแบบนางพญา เสน่ห์ของเธอคือรอยยิ้มรูปพระจันทร์เสี้ยว ที่ใครเห็นก็ต้องหลง และดวงตาที่สื่ออารมณ์ได้ดีเยี่ยมอีก ทำให้เธอดูมีชีวิตชีวาตลอดเวลา ความสวยของเธอคือความสวยที่เติบโตอย่างมีคุณภาพจริง ๆ ครับ เธอสวยแบบเห็นตั้งแต่เด็กจนโต นักแสดงเด็กที่โตมากับสายตาคนทั้งประเทศ หลายคนคิดว่าเด็กสวย พอโตจะ drop แต่คิมยูจอง โตขึ้นแล้วกลับสวยขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ความสวยของเธอคือ ความสดใสบวกกับความเป็นกันเอง เหมือนผู้หญิงข้างบ้านที่ใครๆ ก็อยากรู้จัก อันดับที่ แปด ซูจี หรือรักแรกแห่งชาติครับ คำนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับ ซูจีมีออร่าของความบริสุทธิ์ ความไร้เดียงสาที่ทำให้ผู้ชายทุกคนรู้สึกเหมือนได้เจอรักแรกพบอีกครั้ง ใบหน้าของเธอมีความสมมาตรที่ลงตัวมากเลยครับ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็เป๊ะไปหมด จมูกโด่งสวยได้รูป ริมฝีปากอวบอิ่ม บวกกับผิวที่ขาวผ่องเป็นยองใหญ่ ไม่แปลกใจที่เธอจะครองตำแหน่งขวัญใจหนุ่มๆเกาหลีมายาวนาน อดีตรักแรกแห่งชาติ ซูจีคือภาพจำของคำว่า ผู้หญิงที่ผู้ชายเกาหลีอยากพาไปแนะนำแม่ ใบหน้าสะอาด บริสุทธิ์ แต่ชีวิตจริงเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ จากไอดอลสู่การเป็นนักแสดง จากคำดูถูกสู่การยอมรับ ซูจีสวย เพราะเธอไม่ยอมแพ้ต่อคำตัดสินของคนอื่น อันดับที่ เจ็ด ฮันโซฮี มาถึงอันดับ เจ็ด ฮันโซฮีครับ คนนี้มาแรงแซงโค้งมาก ๆ จากบทเมียน้อยสุดแซ่บใน The World of the Married ภาพลักษณ์ของเธอคือสวยแบบฉิวเฉี่ยว สวยแบบมั่นใจ สวยแบบที่มีทั้งความเซ็กซี่และหรูหราในเวลาเดียวกัน เป็นความสวยที่ดูมีพลัง ดูน่าค้นหามาก ๆ ล่าสุดใน Nevertheless ก็โชว์เสน่ห์ความสวยแบบสาวอาร์ตไปอีก ฮันโซฮีคือตัวแทนของความสวยสมัยใหม่ ที่ผู้หญิงก็ชอบ ผู้ชายก็หลงครับ ความสวยที่มีบาดแผล ฮันโซฮีคือผู้หญิงที่ไม่ได้สวยหวาน แต่สวยแบบดิบ เท่ และจริง เธอเคยจน เคยทำงานหนัก เคยโดนตัดสินจากอดีต แต่เธอไม่หนี เธอเลือกเผชิญหน้ากับชีวิต ผู้หญิงแบบนี้สวย เพราะกล้ารับผิดชอบชีวิตตัวเอง อันดับที่ หก ซองเฮเกียว อันดับที่ หก เป็นตัวแม่อีกคนครับ พี่แกยืนหนึ่งในวงการความสวยมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วจริง ๆ เป็นคนที่กาลเวลาทำอะไรไม่ได้เลยจริง ๆ ความสวยของเธอคือความสวยแบบคลาสสิก สวยแบบผู้ดี สวยแบบมองกี่ทีก็ไม่เบื่อ เป็นนางเอกในฝันของหนุ่มเอเชียหลายคน ด้วยใบหน้าที่อ่อนหวาน ดวงตาที่เศร้าเล็กน้อยแต่มีเสน่ห์เหลือล้น เป็นคนที่สวยอมตะจริง ๆ ครับ สวยแบบกาลเวลาไม่กล้าทำร้าย ตั้งแต่ Autumn in My Heart จนถึงวันนี้ เธอยังเป็นมาตรฐานความงามของเกาหลี ผ่านความรัก การหย่า ข่าวแรง แต่เธอเลือกเงียบ เลือกสง่างาม ซองเฮเกียวสวย เพราะเธอรู้ว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกอย่างให้โลกฟัง อันดับที่ ห้า จางวอนยอง ครึ่งทางแล้วครับ อันดับที่ ห้า ไอดอลสาวที่ฮอตที่สุดตอนนี้ครับ จางวอนยองแห่งวง ไอ วี นี่คือตัวแทนของความสวยแบบ Gen Z อย่างแท้จริง สวยแบบเจ้าหญิงบาร์บี้ ขายาวเป็นเมตร หน้าเล็กนิดเดียว สวยแบบที่ผู้หญิงเกาหลีอยากสวยตามมากที่สุดตอนนี้ครับ วอนยองมีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนมาก ทั้งท่าทางการโพสต์ การแสดงสีหน้าคือเป๊ะไปหมดทุกองศา เป็นความสวยที่มาพร้อมความมั่นใจและคาริสมาบนเวทีที่จับใจสุดๆ ไปเลย ความสวยของคนรุ่นใหม่ สูงโปร่ง ใบหน้าสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่ยากกว่าความสวยคือการโตมากับคำว่าสมบูรณ์แบบตั้งแต่อายุอย่างน้อย วอนยองโดนทั้งรักโดนทั้งเกลียด แต่เธอเรียนรู้ที่จะยืนให้ตรง ยิ้มให้โลกแม้จะเหนื่อย อันดับที่ สี่ คิมแทฮี มาถึงอันดับ สี่ คิมแทฮีครับ คนนี้คือนางฟ้าแห่งชาติตัวจริงเสียงจริงเลยครับ เป็นคนที่สื่อเกาหลีลงความเห็นว่า เป็นคนที่สวยที่สุดโดยธรรมชาติมาตลอดหลายสิบปี เป็นคนที่สวย perfect ไร้ที่ติ ทั้งหน้าตา การศึกษาดี แถมแต่งงานกับพี่เรนอีก ชีวิตดีดี ความสวยของเธอคือมาตรฐานความสวยอันดับต้นๆของเกาหลี ที่ยากจะหาใครมาล้มได้ครับ นิยามของคำว่าสวยและฉลาด ผู้หญิงที่ทั้งประเทศยอมรับ ทั้งหน้าตา ระดับ ไอ คิว และมารยาท เธอไม่เคยพยายามแย่งซีนใคร แต่ทุกครั้งที่ปรากฏตัว ทุกสายตาจะมองมาที่เธอเอง ความสวยแบบผู้ใหญ่ที่ไม่ต้องเสียงดัง อันดับที่ สาม จีซู Blackpink เข้าสู่ top สาม แล้วครับ อันดับที่ สาม คือพี่ใหญ่แห่ง Blackpink จีซูครับ จี ซี คือความสวยระดับโลกไปแล้วตอนนี้ เป็นความสวยแบบพิมพ์นิยมเกาหลีแท้ๆ สวยแบบนางเอกละครย้อนยุค สวยแบบที่ใครเห็นก็ต้องเหลียวหลัง สื่อเกาหลีมักจะยกย่องใบหน้าของจีซูว่ามีความลงตัวและคลาสสิกมาก ไม่ว่าจะแต่งหน้าจัดเต็ม หรือหน้าสดก็ยังสวยสะกดทุกสายตา เป็นความสวยที่ทรงพลังจริง ๆ ครับ ความสวยแบบเกาหลีแท้ที่โลกทั้งใบหลงรัก จีซูไม่ได้สวยแบบสายฝอ แต่สวยแบบที่คนเกาหลีภูมิใจ เบื้องหลังรอยยิ้มคือการฝึกหัด การอดทน และการเป็นพี่สาวของวง เธอสวยเพราะเธอไม่ลืมว่าตัวเองมาจากไหน อันดับที่ สอง ซอนเยจิน อันดับที่ สอง คือซอนเยจินครับ อีกหนึ่งนางฟ้าที่กาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริง ๆ จาก Crash Landing on You เธอยิ่งเปล่งประกาย ความสวยของเยจินคือความสวยที่ดูใจดี ดูอบอุ่น ดูมีเสน่ห์แบบผู้ใหญ่ เป็นคนที่ยิ้มแล้วโลกสดใสมากครับ ดวงตาของเธอมีประกายวิบวับตลอดเวลา เป็นความสวยที่ดูมีระดับและมีเสน่ห์มากๆครับ ตอนนี้เป็นคุณแม่แล้วก็ยังสวยเป๊ะไม่เปลี่ยนเลยครับ ผู้หญิงที่ทำให้คำว่าสวยอย่างมีคลาส มีตัวตน ซอนเยจินไม่เคยต้องพยายามดูเด็ก เธอสวยในวัยของเธอ ความรัก ความล้มเหลว และความสุขในวันนี้ทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่น่าเชื่อถือ อันดับที่ หนึ่ง คิมโกอึน แล้วแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งของ list นี้ครับ อาจจะเซอร์ไพรส์ใครหลายคน แต่สำหรับคนเกาหลีใต้ในยุคนี้ ชื่อของเธอคนนี้มักจะพุ่งขึ้นมาติดอันดับต้นๆเสมอครับ เธอคือคิมโกอึนครับ หลายคนอาจจะไม่เห็นด้วย แต่สำหรับผม เธอคือผู้หญิงที่พิสูจน์ว่า ความสวยไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ตาชั้นเดียว หน้าธรรมดา แต่พลังการแสดงระดับโลก คิมโกอึนสวย เพราะเธอเป็นตัวของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจจะบอกว่า อ้าว ไม่ใช่สวยแบบพิมพ์นิยม ใช่ครับ นี่คือเหตุผลที่เธอได้อันดับหนึ่งในหลายโพล เพราะความสวยของเธอคือความสวยที่มีเอกลักษณ์จัดๆ ไม่ซ้ำใคร เสน่ห์ของโกอึนอยู่ที่ดวงตาชั้นเดียวที่มีรอยยิ้มสื่อออกมาเสมอ รอยยิ้มที่จริงใจและเป็นธรรมชาติที่สุดทำให้เธอดูมีเสน่ห์แบบล้นเหลือ ไม่ใช่สวยแบบตุ๊กตา แต่เป็นสวยแบบคนที่มีชีวิตชีวา มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ดึงดูดสายตาคนดูได้อย่างน่าประหลาดใจมากๆครับ หลังจากซีรีส์ Goblin หรือ The King of Eternal Monarch เธอก็กลายเป็นที่รักของคนเกาหลีใต้มากๆ เพราะความสวยแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เธอแตกต่างและโดดเด่นที่สุดในสายตาของคนเกาหลีใต้ในยุคนี้ สรุปปิดท้าย เป็นไงกันบ้างครับกับ สิบ อันดับของเราวันนี้ มีคนที่คุณชอบอยู่ในลิสต์ไหมครับ อย่างที่บอกครับ ความสวยเป็นเรื่องส่วนบุคคล ลิสต์นี้เป็นเพียงกระแสและข้อมูลส่วนหนึ่งในเกาหลีเท่านั้นครับ แต่อย่างหนึ่งที่ทุกคนในลิสต์นี้มีเหมือนกันคือ พวกเธอมีเสน่ห์และเอกลักษณ์ที่ทำให้เราจดจำได้จริง ๆ ครับ สำหรับวันนี้รายการติ่งเล่าเรื่องต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้านะครับ สวัสดีครับ